ปอบนะครับปอบกำลังอยากกินตับกินไตกันนะครับตอนนี้
เครื่องไม่พอแล้วน้ำของเก่าเนี่ยเทกลับไปแล้วมันจะแซ่บ
โลกละหมด
อ้ายเสียดายบีดิ
สามบีแม่
ไปสามบีเว้ย
ดูดู
เอาขมขมขมผมเสียบ
น้องกล้วยที่ขายังขาดไปแท้สองขา
มันตั้งพลาดนี่มันลื่นเหยือกพลาดเลยเลยเนี่ย
จะสั่งวันนี้มาด้วย
ไว้
สั่งวันนี้มาด้วย
โอ้เลือดแตกยังไว้ทั้งนี้ปะ
คือเป็นหินว่าตัวนั้นกินหินนี่ไก่ตัวนี้
ไก่ทุกตัวกินหินทุกตัวว่าไงนะไม่กินหิน
ลงอ่าลงลงลงข้างขาข้างขา โอ้โหกินยางเป็นวงเลยวะ การทำไตนะครับ ลอกยากบ้านหรอไตไก่ไหมไต
ไตไม่ไตยังก็ถือน้ำอะไรไตเปียก หลอกยาก
จริงเขาไม่เห็นออกมาเลย
ไตเปียกไตใกล้อ่ะถึงน้ำที่หลอกยาก
เขาไม่เขาไม่ได้ดีเขาไม่ไม่
มีมีสองสามคนเลยนะ
ผมว่าไม่ได้กินมองผิด
เอาอยู่ตู้สีแกงนี่เลยอ่ะ
เมนูแบบเมนูแบบปวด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 เฮ้ยเพื่อน
ได้ที่แล้ว
เนี่ยรับขาหลอกปลาจะล้มขาอยู่ห้องหมดเลย
เด้
เบิ่งแล้วแน่แล้วเออไหนเบิ่งแน่
เอา เปิดเสื้อแล้วเจ้าถอดเสื้อออกแล้วก็เอาฟ้าผู้แม่แล้วก็ ย่างตับไปเมืองไฟอีฟงไก่อยู่กัน
โอ้ยแกมันยอมแพ้หรอแก
แน่นอน
ไอเกียรติมัน
แกมันใจกันเนาะ
อ๋อ
เขาบอกเขาจะก็คนตีตำรวจแล้ว
แกไม่ได้เดี๋ยว